หกแปดครับ อันนี้ให้วิเคราะห์ครับ ลักษณะเฉพาะของสัตว์ในแต่ละไฟลัมนะโอเคครับ เวลาพูดถึงเรื่องไฟลัมเนี่ยเขาก็มักนะครับ ให้เราพิจารณาครับในเรื่องของสมมาตรนะครับ สมมาตรนะ การเจริญเติบโตครับว่ามีการลอกคราบหรือเปล่า การพัฒนาตัวอ่อนครับว่าเป็นโพรโทสโตเมียหรือว่าดิวโทรสโตเมียหรือเปล่านะครับ แต่ว่าข้อนี้ครับพิเศษหน่อยคือมีการถามถึงแหล่งที่อยู่ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยข้อสอบเก่าๆนะครับ มักจะไม่ได้เอาเรื่องแหล่งที่อยู่เนี่ยมาใช้ในการพิจารณานะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยหยิบมาถามด้วยครับโอเคครับเราลองมาดูนะ เอาตามพื้นฐานก่อนครับ เราลองมาวิเคราะห์เรื่องของสมมาตรก่อนนะครับ ซึ่งเรื่องสมมาตรเนี่ยครับ เราก็ต้องจำนะครับว่าแต่ละไฟลัมเนี่ยมีสมมาตรยังไงบ้างนะครับ แต่หลักการจำไม่ยากครับ สมมาตรหลักการจำไม่ยากนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยจะมีสมมาตรครับแบบ bilateral ครับหรือว่าสมมาตรด้านข้างนะ อันนี้ครับคือสมมาตรด้านข้างเห็นไหมผ่าซีกด้านข้างอย่างนี้ครับเรียกว่า bilateral symmetry นะครับ คนเราเนี่ยครับก็เป็น bilateral symmetry เหมือนกันนะครับ ถ้าผ่ากลางเนี่ยซ้ายขวาครับจะมีความสมมาตรกันนะโอเคนะครับ ส่วนพวกอีกพวกนึงครับจะเรียกว่า radial symmetry ครับหรือว่าสมมาตรแบบรัศมีนะครับ อันนี้นะคือลักษณะของสมมาตรรัศมีครับ ทั่วไปครับทั้งหมดเนี่ยมักจะเป็นสมมาตรแบบผ่าซีกหรือว่า bilateral นะครับ จะมีแค่ สอง ตัวครับที่เป็น radial symmetry หรือว่าสมมาตรรัศมีครับก็คือ Porifera ครับพวกฟองน้ำนะ แล้วก็ Coelenterata ครับพวกไฮดราปะการังพวกนี้นะครับจะเป็น radial symmetry ครับ แต่ว่าในส่วนของ Porifera เนี่ยจริงๆแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ asymmetry ครับหรือว่าลักษณะที่ไม่มีสมมาตรนะครับ อันนี้จำเพิ่มไว้นะครับ ถ้าเป็นพวก Porifera นะครับจะเป็น asymmetry เป็นส่วนใหญ่ครับ จะมีแค่บางพวกครับที่เป็น radial symmetry นะครับโอเคไหมอันนี้จำเพิ่มไว้นะครับ Porifera ส่วนใหญ่จะเป็น asymmetry มีแค่ไม่กี่กลุ่มครับที่เป็น radial symmetry แต่ว่า Coelenterata เนี่ยเป็น radial symmetry ทั้งหมดนะครับโอเคนะ แล้วที่เหลือล่ะ ที่เหลือครับเป็น bilateral symmetry หรือว่าสมมาตรแบบผ่าซีกนะครับ เวลาจำก็จำไม่ยากเลยครับ เราก็จำเฉพาะพวกที่เป็น radial symmetry ก็พอนะครับ มี Porifera กับ Coelenterata นะ ที่เหลือเนี่ยก็เป็น bilateral นะครับจำแค่นี้พอนะ ถ้าจะเพิ่มเติมเขาคือ Porifera เนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่เป็น asymmetry ครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งครับ ในพวก bilateral เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Echinodermata นะครับ ตัวนี้นะ Echinodermata เนี่ย อันนี้เราจินตนาการไม่ยากครับ เวลาพูดถึง Echinodermata นะครับ ก็จะนึกถึงปลาดาวใช่ไหมปลาดาวเนี่ยครับ ลักษณะของมันเนี่ยจริงๆแล้วมีลักษณะเป็นรัศมีนะครับ ดังนั้นควรจะเป็น radial symmetry มากกว่านะ เพียงแต่ว่าครับที่พี่สรุปเนี่ยเอาพวก Echinodermata นะครับ พวกปลาดาวเนี่ยเป็น bilateral ด้วยครับ เพราะว่าปลาดาวครับตอนเป็นตัวอ่อนเนี่ยตอนเป็นตัวอ่อนนะครับ มันยังมีลักษณะครับที่เป็น bilateral symmetry อยู่ครับโอเคไหมตอนมันโตเต็มวัยเนี่ยครับเป็นลักษณะของดาวเนี่ยถึงจะกลายเป็น radial symmetry นะ อันนี้ก็จำเพิ่มเติมไว้นะครับ ถ้าเป็นปลาดาวนะครับปลาดาวเนี่ยตอนเป็นเด็กครับเป็น bilateral symmetry แต่พอโตเต็มวัยครับเป็นลักษณะของปลาดาวแล้วเนี่ยจะเป็น radial symmetry นะครับโอเคนะ อันนี้ก็คือส่วนที่จำเพิ่มไว้นะครับ ก็มาดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็นไงครับ อันนี้สามารถตัด choice ได้นะครับ ข้อแรกเนี่ยบอกว่า Mollusca ครับ Mollusca คือพวกหอยหมึกใช่ไหมพวกนี้สมมาตรรัศมีหรือเปล่าครับ พี่บอกไปแล้วครับว่ารัศมีเนี่ยเราสนใจแค่ สอง ตัวครับ ก็คือ Porifera กับอะไรครับ กับ Coelenterata นะครับ พวกไฮดราปะการังนะ แต่ Mollusca เนี่ยครับ พวกหอยหมึกเนี่ย อันนี้เป็น bilateral นะครับ อยู่ในกลุ่ม bilateral นะนะ ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดเลยครับ ตัดได้ choice หนึ่งนะ ส่วน choice อื่นครับ Annelida ครับ หนอนมีปล้อง อันนี้ด้านข้างถูกครับ เป็นแบบ bilateral นะ อันนี้ล่ะ Nematoda ครับ อันนี้หนอนตัวกลมใช่ไหมก็ด้านข้าง Echinodermata ครับ อันนี้ก็สรุปให้อยู่ในกลุ่มด้านข้างนะครับ Chordata ครับ Chordata ก็เป็นด้านข้างครับ อย่างคนเราก็เป็น Chordata ใช่ไหมเป็นด้านข้างหรือว่า bilateral เหมือนกันนะครับ แสดงว่าเรื่องสมมาตรเนี่ยตัดได้แค่ choice เดียวครับ ทีนี้ครับ มาดูอีกสองประเด็นครับ เรื่องของการเจริญเติบโตนะครับว่าลอกคราบหรือไม่ลอกคราบนะ แล้วก็การพัฒนาตัวอ่อนครับว่าเป็น Protostomia หรือว่า Deuterostomia นะครับ อันนี้ก็หลักการจำไม่ยากครับ มาดูตรงนี้นะ อันนี้ครับเป็นแผนผังนะครับที่พี่แบ่งให้นะ คราวนี้เรามาสนใจครับพวกที่มี germ layer สามชั้นนะครับ ก็คือมีทั้ง ectoderm mesoderm แล้วก็ endoderm นะครับ อันนี้อย่างแรกครับ เราจะแบ่งเป็น protostome กับ deuterostome นะครับ protostome เนี่ยครับก็พวก Protostomia ครับ กับ deuterostome เนี่ยก็คือพวก Deuterostomia นะครับ ชื่อมันจะล้อกันนะ หลักการแยกครับก็คือเราจะมาสนใจครับ ตอนที่มันเจริญพัฒนานะครับของตัวอ่อนเนี่ย มันจะมีช่องว่างอยู่ครับ เรียกว่าช่อง blastopore ครับ ตรงนี้นะครับ ช่องว่างตรงนี้ครับเป็นตัวกำหนดครับว่าจะเป็น Protostomia หรือว่า Deuterostomia นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Protostomia นะครับ ไอช่อง blastopore เนี่ยครับต้องเจริญเป็นปากนะครับเห็นไหมช่องนี้นะครับต้องเจริญเติบโตนะกลายเป็นปากครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก Deuterostomia ครับไอ blastopore ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เจริญเป็นปากครับ แต่เจริญเป็นทวารหนักแทนนะครับ อันนี้ครับคือจุดแตกต่างนะว่าอะไรคือ Protostomia อะไรคือ Deuterostomia นะครับ หลักการจำก็ไม่ยากเหมือนเดิมครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ย Deuterostomia ครับมันมีแค่สองไฟลัมครับก็คือ Echinodermata พวกปลาดาวนะครับกับ Chordata ครับอย่างเช่นคนเรานะ แค่ สอง กลุ่มนี้ครับที่เป็น Deuterostomia นะครับ ดังนั้นก็จำแค่ สอง ตัวนี้ครับว่า สอง ตัวนี้เนี่ยเป็น Deuterostomia ส่วนที่เหลือครับที่เหลือเนี่ยเป็น Protostomia นะครับ blastopore จะเจริญเป็นปากนะโอเคนะครับ พยายามจำนะครับตัวที่มันมีน้อยกว่าครับจะได้จำได้ง่ายๆนะ หลักการจำในเรื่องของพวกไฟลัมนะครับโอเคครับอีกประเด็นหนึ่งครับคือประเด็นเรื่องการลอกคราบครับ การลอกคราบเนี่ยต้องมาสนใจครับที่พวก Protostomia นะครับ Protostomia ครับสามารถแบ่งเป็นสองกลุ่มได้คือกลุ่มที่ลอกคราบกับไม่ลอกคราบครับ พวกลอกคราบเนี่ยเรียกว่า Ecdysozoa ครับ ไม่ลอกคราบเรียกว่า Lophotrochozoa ครับโอเคนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราก็เลือกจำตัวที่น้อยกว่านะครับ พวกลอกคราบเนี่ยครับน้อยกว่า Ecdysozoa เนี่ยพวกลอกคราบใช่ไหมมีแค่สองไฟลัมครับก็คือ Nematoda ครับพวกหนอนตัวกลมนะ แล้วก็ Arthropoda ครับ Arthropoda เนี่ยพวกอะไรครับ พวกแมลงพวกกุ้งพวกนี้ใช่ไหมพวกนี้สามารถมีการลอกคราบได้ครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็แบ่งง่ายๆนะ พยายามจำครับตัวที่น้อยกว่านะครับ Ecdysozoa ครับ พวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น Protostomia นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Protostomia ที่เป็น Ecdysozoa เนี่ยจะมีสองไฟลัมครับก็คือ Nematoda กับ Arthropoda ครับ ส่วนที่เหลือครับเป็นพวก Lophotrochozoa ครับ พวกที่ไม่ลอกคราบนะครับโอเคไหมก็ลองมาทบทวนกันดูนะครับ ตามเทคนิคที่พี่บอกไปนะ เวลาต้องมาจำพวกไฟลัมเนี่ยพยายามเน้นครับ พวกกลุ่มที่มีจำนวนน้อยกว่านะครับ อย่างนี้เนี่ย Ecdysozoa นะครับ มันมีแค่สองไฟลัมจริงไหมมันน้อยกว่านะ Lophotrochozoa เนี่ยมันมีจำนวนไฟลัมเยอะกว่าครับให้จำ เราก็เลือกจำครับตัวที่มีจำนวนไฟลัมน้อยกว่านะครับ Ecdysozoa มีแค่สองตัวครับที่มีการลอกคราบใช่ไหมมี Nematoda กับ Arthropoda ที่เหลือก็ไม่ต้องจำครับ ที่เหลือเนี่ยก็ตีว่าเป็น Lophotrochozoa ไปนะ โอเคครับก็มาเช็คดูนะครับ เมื่อกี้ข้อแรกเนี่ยเราตัดออกแล้วใช่ไหมครับ Mollusca เนี่ยต้องเป็นสมมาตรแบบด้านข้างนะ แต่ว่าข้ออื่นครับข้ออื่นนี่ถือว่าถูกหมดใช่ไหม เราก็มาเช็คนะครับที่การเจริญเติบโตครับ ตรงนี้เป็นการถามนะครับว่ามีการลอกคราบหรือเปล่านะ เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้พี่บอกแล้วว่าลอกคราบเนี่ยมีสองตัวต้องจำครับก็คือ Nematoda กับอะไรครับ Nematoda กับ Arthropoda นะครับ ตัวอื่นเนี่ยถือว่าเป็นพวก Lophotrochozoa นะครับ พวกที่ไม่ลอกคราบนะ Mollusca ครับ Mollusca ไม่ลอกคราบครับ Annelida ก็ไม่ลอกคราบ Nematoda ครับ Nematoda เนี่ยเป็นหนึ่งในสองตัวใช่ไหมที่เป็น Ecdysozoa นะครับ อันนี้ลอกคราบครับ ส่วนที่เหลือครับ Echinodermata Chordata เนี่ยพวกนี้ก็ถือว่าไม่ลอกคราบนะครับ โอเคนะ อันนี้เป็นไงครับ อันนี้ถือว่าตรงนี้เนี่ยไม่สามารถตัด choice ไหนได้เลยนะครับ มาดูการพัฒนาตัวอ่อนครับ เป็นการเช็คใช่ไหมว่าตัวไหนเป็น Protostomia ตัวไหนเป็น Deuterostomia นะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถแยกได้ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Echinodermata Chordata เนี่ยเป็น Deuterostomia ครับ ส่วนที่เหลือครับเป็น Protostomia ก็ถูกหมดครับ เห็นไหมครับ ประเด็นสองตัวนี้เนี่ยไม่สามารถแยกได้เลยนะครับ ข้อนี้ครับเขาไปมุ่งเน้นเจาะจงครับ ถามถึงเรื่องแหล่งที่อยู่แทนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรียนเรื่องไฟลัมเนี่ยครับ เราก็มักจะสนใจประเด็นที่สำคัญนะครับ พวกการพัฒนาตัวอ่อนครับ การเจริญเติบโตพวกนี้แล้วก็พวกสมมาตรนะครับ แต่ว่าข้อนี้ครับไปเลือกถามในจุดที่หลาย ๆ คนเนี่ยไม่ได้สนใจนะครับ ก็คือเรื่องของแหล่งที่อยู่ครับ จะจำเรื่องแหล่งที่อยู่ได้เนี่ยจำเป็นนะครับต้องจำสิ่งมีชีวิตครับที่อยู่ในไฟลัมเนี่ยให้ได้ประมาณหนึ่งครับเห็นไหมอันนี้ถือว่าถามยากในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถามประเด็นที่ทั่วไปเขาถามกันนะ เรามาดูนะครับ choice แรกเราตัดออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้าจะเช็คนะครับในส่วนของ Mollusca เนี่ย Mollusca ครับถ้าดูเรื่องแหล่งที่อยู่นะครับ หลายคนเนี่ยไปเข้าใจนะครับว่าพวกหอยพวกหมึกเนี่ยอยู่ในแหล่งน้ำก็น่าจะถูกแล้ว แต่จริงๆแล้ว ตรงนี้ครับเรื่องของแหล่งที่อยู่เนี่ยก็ถือว่าผิดนะครับ เพราะว่า มอลลัสกาบางตัวครับก็อาศัยอยู่บนบกนะครับ อย่างเช่น หอยทากครับ หอยทากอาศัยอยู่บนบกนะครับ ตามแหล่งที่มีความชุ่มชื้นนะ ดังนั้นครับ อันนี้ถือว่าไม่อยู่ตามแหล่งน้ำเสมอไปนะครับ บางตัวเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่บนบกได้นะสำหรับพวกมอลลัสกานะครับ แต่ว่าข้อนี้ครับมันผิดตั้งแต่สมมาตรรัศมีนะ มอลลัสกาสมมาตรเป็นแบบอะไรครับ เป็นแบบด้านข้างนะ เข้ามาเช็คข้อสองครับ ข้อสองพูดถึงแอนนิลิดาครับ แอนนิลิดาอาศัยอยู่บนบก ถ้าเกิดว่าเราจำนะครับแอนนิลิดาเนี่ยคือพวกไส้เดือนดินอย่างเดียว อันนี้อาจจะคิดว่าถูกนะ แต่จริงๆแล้วมีแอนนิลิดาครับที่อาศัยในแหล่งน้ำด้วยครับ ก็คือตัวแม่เพรียงครับ แม่เพรียงเนี่ยครับเป็นพวกแอนนิลิดาที่สามารถอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนะครับโอเคไหมอันนี้ก็ถือว่าผิดนะครับ ไม่ได้มีแต่พวกบนบกนะ อย่างที่บอกนะครับ ข้อนี้เนี่ยถือว่าถามยากประมาณนึงนะครับ แต่ดูเรื่องแหล่งที่อยู่ได้เนี่ยต้องรู้จักสิ่งมีชีวิตในไฟลัมครับประมาณหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็เลยผิดนะ ต่อมาครับเนมาโทดาครับเนมาโทดาเนี่ยอยู่ได้ทั้งบนบกและแหล่งน้ำอันนี้ถูกต้องครับ พวกหนอนตัวกลมนะครับ พบได้หลากหลายเลยนะครับ บนบกก็มีแหล่งน้ำก็มีนะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกครับควรจะเป็นข้อสามนะครับ โอเคนะ เรามาเช็คครับข้อสี่ข้อห้าผิดยังไงนะ ข้อสี่บอกว่า Echinodermata อยู่ทั้งแหล่งน้ำจืดและแหล่งน้ำเค็ม อันนี้ผิดครับจำไว้ครับ Echinodermata เป็นสัตว์ทะเลครับ อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเค็มนะครับโอเคไหมอันนี้จำไว้นะ ลักษณะพิเศษนะครับของ Echinodermata เนี่ยจะอยู่ในอาศัยอยู่ในพวกที่เป็นแหล่งน้ำเค็มนะครับ ส่วนคอร์ดาต้าครับ อันนี้ก็ผิดชัดเจนครับ คอร์ดาต้าเนี่ยอยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในแหล่งน้ำนะครับ เพราะว่าคอร์ดาต้าเป็นการเหมารวมครับ พวกปลาเข้าไปด้วยครับ ปลาก็เป็นคอร์ดาต้าจริงไหมดังนั้นครับ มีทั้งบนบกแล้วก็ในแหล่งน้ำนะครับ ข้อนี้ก็ผิดนะ โอเคนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อที่ถามละเอียดประมาณนึงนะครับ ไปถามจุดที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้สนใจกันนะครับ ไปถามเรื่องแหล่งที่อยู่นะ และการจะเข้าใจเรื่องแหล่งที่อยู่ได้เนี่ยต้องรู้จักสิ่งมีชีวิตในไฟลัมประมาณนึงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้อาจจะต้องไปหาข้อมูลแล้วก็ทบทวนกันประมาณนึงนะครับ